สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับการสัมมนาสัตว์ป่าเมืองไทยค่ะ
สรุปการสัมมนาสัตว์ป่าครั้งที่ สามสิบห้า สามสิบหก และ สามสิบแปด ในการสัมมนาสัตว์ป่าทั้ง สาม ครั้งที่ผ่านมา เราได้พูดถึงประเด็นสำคัญในการอนุรักษ์สัตว์ป่าและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ครั้งที่ สามสิบห้า เน้นการป้องกันการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายที่ส่งผลเสียต่อระบบนิเวศ รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดมากขึ้น นอกจากนี้ยังพูดถึงการจัดการพื้นที่อนุรักษ์ที่สำคัญเพื่อฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ครั้งที่ สามสิบหก มุ่งเน้นการฟื้นฟูสัตว์ป่าหายากและสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ เช่น เสือโคร่ง ช้าง และแรด พร้อมทั้งการรับมือกับภัยพิบัติที่กระทบต่อถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เช่น ไฟป่า ครั้งที่ สามสิบแปด เน้นการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการติดตาม ป้องกันการลักลอบสัตว์ป่า เช่น กล้องดักดักถ่ายภาพและโดรน รวมถึงการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในการอนุรักษ์อย่างยั่งยืน
เห็นได้ว่าการสัมมนาแต่ละครั้งมีการเน้นประเด็นที่แตกต่างกันไปตามสถานการณ์และความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์ป่าในช่วงเวลานั้นๆ การสัมมนาสัตว์ป่าทั้งสามครั้งสะท้อนถึงความสำคัญในการอนุรักษ์สัตว์ป่า ผ่านการป้องกันและฟื้นฟูโดยการใช้เทคโนโลยีในการจัดการและความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศและสัตว์ป่าน้อยที่สุด และทำให้เกิดความยั่งยืนต่อระบบนิเวศและสัตว์ป่า
การสัมมนาวิชาการเรื่องสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ สามสิบห้า เรื่องแนวทางและการจัดการแก้ปัญหาช้างป่าในประเทศไทย โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รองราบสุขมาสรวง ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างนะคะ เกิดขึ้นมานานแล้ว เนื่องจากการต้องการในการใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกของคน และประชากรของช้างก็เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี ช้างก็ยังมีความเฉลียวฉลาดในการอยู่อาศัยร่วมกับสังคมป่า นอกจากนั้นก็ยังมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี และช้างก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของชาติอีกด้วย ซึ่งการป้องกันช้างป่าออกมากินพืชไร่มีอยู่หลายวิธีที่ปรากฏอยู่ในประเทศต่างๆ การอนุรักษ์อย่างยั่งยืนจำเป็นต้องเรียนรู้และเข้าใจวิธีการดำเนินการ แนวทางในการแก้ปัญหาช้างป่าเบื้องต้นนะคะ มีวิธีดังนี้ค่ะ คือ หนึ่ง การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเบื้องต้น สอง การปลูกพืชเสริมอาหารช้างป่า จัดทำแหล่งน้ำ ทุ่งหญ้าโป่งเทียม เพื่อลดการออกมาหากินนอกพื้นที่ สาม จัดประชุมหรือร่วมกับองค์กรข้างเคียงเพื่อเฝ้าติดตามปัญหาช้างป่า ศึกษาจำนวนช้างป่าและประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน แนวทางเหล่านี้นะคะจะช่วยจัดการปัญหาอย่างยั่งยืน โดยเน้นความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของทุกๆฝ่ายค่ะ
สัมมนาวิชาการสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ สามสิบหก หัวข้อที่สนใจนะคะ ก็คือหัวข้อ ยี่สิบ ปีงานวิจัยเสือโคร่งในป่าตะวันตก โดยดอกเตอร์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ โดยในงานวิจัยนี้นะคะ ก็จะทำการพูดถึงเสือครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเป็นเสือตัวแรกที่พบบริเวณป่าห้วยขาแข้งนะคะ โดยจบของงานวิจัยนะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลยคือศึกษานิเวศระยะยาวของเสือโคร่งตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบห้า บริเวณห้วยขาแข้ง ข้อที่สองเลยคือติดตามประชากรเสือโคร่ง ข้อที่สาม ศึกษาการใช้พื้นที่ของเสือโคร่งและเหยื่อบริเวณป่าตะวันตก ผลการศึกษานะคะ พบว่าขนาดพื้นที่หากินของเสือเนี่ยจะขึ้นกับปริมาณของเหยื่อ ดังนั้นนะคะ การรักษาเสือโคร่งเนี่ยจึงต้องใช้พื้นที่ขนาดใหญ่ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นข้อมูลการติดตามประชากรเสือโคร่งนะคะ ซึ่งจะพบว่าประชากรเสือโคร่งเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ช้า เพราะว่ายังมีการล่าสัตว์อยู่ การลาดตระเวนและคุ้มครองพื้นที่นะคะ ก็จะช่วยรักษาเสือโคร่งให้สามารถอยู่รอดได้ดีขึ้นค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพแสดงปริมาณเสือโคร่งที่พบบริเวณป่าตะวันตก ซึ่งพบบริเวณห้วยขาแข้งเป็นส่วนมาก ณ ปีพศคศ สองพันสิบห้า เนี่ยพบว่าเริ่มมีการกระจายตัวของเสือโคร่งเข้าไปในพื้นที่ต่างๆ มากขึ้น ต่อมานะคะก็จะเป็นภาพไดอะแกรมของเสือโคร่งครอบครัวนี้ค่ะ จากการสังเกตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพันสอง นะคะ สามารถสรุปได้ว่าเสือโคร่งเพศเมียเนี่ยสามารถออกลูกได้ สอง คอกภายใน สอง ปี อัตราการรอดชีวิตนะคะ ขึ้นอยู่กับ หนึ่ง ประสบการณ์การเลี้ยงลูกของแม่สุแม่เสือ สอง คือความสามารถในการเอาตัวรอดของตัวมันเอง สาม คือพื้นที่อาศัย แล้วก็ สี่ คือการถูกล่าค่ะ
การสัมมนาสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ สามสิบแปด จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ห้องประชุมจงรักปรีชานนท์ ตึก เจ็ดสิบสอง ปี คณะวนศาสตร์ค่ะ โดยในการสัมมนานะคะ พูดถึงหลากหลายหัวข้อมากๆค่ะ แต่หัวข้อที่ดิฉันสนใจ คือหัวข้อ Population Status and Management of Wild Elephant in Thailand ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ สถานภาพของช้างมีความใกล้สูญพันธุ์เป็นอย่างมาก มีสาเหตุมาจากการลดลงของพื้นที่ที่อยู่อาศัย รวมถึงการล่าทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ จึงได้มีการจัดตั้งกลยุทธ์และแผนจัดการช้างนะคะ แผนการจัดการช้างป่า พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คือ หนึ่ง ยุทธศาสตร์การเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและการจัดการช้างป่า สอง ยุทธศาสตร์การรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ สาม ยุทธศาสตร์การจัดการพื้นที่เพื่อคนกับช้างป่า สี่ ยุทธศาสตร์ความร่วมมือเพื่อความยั่งยืนค่ะ โดยที่เราจัดตั้งกลยุทธ์และแผนการจัดการช้างป่าในครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการที่จะอนุรักษ์ให้ช้างของเรานะคะ ไม่สูญพันธุ์และไม่สูญหายไปจากประเทศของเรารวมถึงต่างประเทศด้วยค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ